แม่นับตังค์ทำอะไรอะ
นับตังค์ให้พี่อ่ะเดี๋ยวพี่เข้ามาเอาตังค์
ยืมเท่าไหร่
รอบนี้แกยืมเยอะหน่อยอ่ะยืมห้าหมื่นแต่เธอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวสามวันแกเอามาคืน
เฮ้ย เธอรอบแรกอะที่แกมายืมเธอพันหนึ่งอะแล้วสามวันแกเอามาคืนอะ
แต่เขาได้ดอกตั้งสองร้อยเลยนะ
แล้วรอบที่สองอะยืมห้าพันอะสามวันเอามาคืนใช่ไหม
เออก็ได้ดอกตั้งพันหนึ่ง
เธออย่าไปเชื่อแก เขาว่า แกจะทำให้เธออะเชื่อใจแกก่อน เชื่อใจแกแบบว่า เอ่อพี่มายืมแล้วพี่ทำตามสัญญานะแล้วพี่ก็ให้เงินดอกเราไปแค่นี้นะและรอบนี้แกยืมห้าหมื่นเธอว่าเธอจะได้คืนไหม
เฮ้ยแต่รอบนี้น่าจะได้เยอะนะดอกอะ
ไม่ไม่มันเหมือนเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำมากกว่าเธอจะไปเห็นเงินเพียงแค่นั้น
เธออย่าไปคิดมากยังไงก็เป็นพี่เขาอยู่แล้ว
ไม่ใช่กลัวเธอจะโดนหลอกกันดิเนี่ยห้าหมื่นนะไม่ได้คืนแน่นอน
แล้วจะให้ปฏิเสธยังไง
ก็บอกเขาไปเลยว่าเราทำประกันอะไรเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเธอไม่ต้องห่วงหรอกยังไงแกก็เอามาคืนเดี๋ยวรับผิดชอบเอง
พูดไม่ฟัง